นนี่ออรดาซีมามาใส่บาทอันเนื่องจากว่าอันงานงานบุญกองเขาเนาะเอาบุญน้ำกันเด้อทุกคนอยู่ที่วัดจอมแจงบ้านยางสูงเด้อทุกคน ผู้สาวผู้หน่อยผู้หนุ่มมีเบิดคนหน่อยได้สามคนนี่นะคนหน่อยสามคนอย่าพอง

ขานี่เป็นยืนล่อค่ะไซบาตเนาะบอยากต่อแถวไลไน์เมื่อไหร่เราหลังจากไซบาแล้วแล้วบาตมีการยาหน,น้ำที่เป็นการยาหนำรายการก๊อฟเมื่อเฮือนอเนาะกับเรืานบาตเมื่อเฮือนไทยเฮือนล,วลวาวเลยการสรุปว่าจบไปวิธีเฮ็ดบุญกองเขา